สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายพาริศ กายแก้ว
ผมนายภูผา ชัยสงคราม
ผมนาย Poramet Keawmani ครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ ที่ชื่อว่า Power box camping ครับผม
ต้นทุนในการผลิตมีดังนี้ครับ หน้าจอแสดงผล 200 บาท สวิตช์เปิดปิด 25 บาท กล่อง 20 บาท Power Inverter 590 บาท แบตเตอรี่ 300 บาท อะแดปเตอร์ 199 บาท ท่อหด 20 บาท ปลั๊กหม้อหุงข้าว 20 บาท
หลักการทำงานของ Power box camping มีดังนี้ แบตเตอรี่จะจ่ายไฟ 12 โวลต์ไปให้ Power Inverter เพื่อแปลงเป็นไฟ 220 โวลต์กระแสสลับ โดยผ่านสวิตช์เปิดปิด และมีหน้าจอแสดงผล โดยมีพัดลมระบายความร้อนอยู่ด้านหลัง และมีขั้วสำหรับแปลงเพื่อใส่กับแผงโซลาร์เซลล์
หลักการทำงาน ในการชาร์จแบตเตอรี่ของ Power box camping นะครับ คือมีสายชาร์จ และจะมีรูชาร์จอยู่ด้านหลังของ Power box camping เราจะเสียบเข้าเพื่อชาร์จ Power box camping ครับผม เท่านี้เราก็ชาร์จ Power box camping ได้แล้วครับ
โดยการ
และเราก็เอาไปเสียบกับไฟบ้านได้เลย
ชาร์จแบต
ไฟ 220 โวลต์ โดยจะแปลงผ่านอะแดปเตอร์เป็น กระแสตรง 14 โวลต์ เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ โดยใช้เวลาในการชาร์จ ครึ่งชั่วโมงครับ หลักการใช้ Power box camping เราไม่ควรใช้ให้แบตหมดเกลี้ยง เพราะจะทำให้แบตเสื่อมไว เราควร เหลือแบตไว้สักนิดนึง